อกหักให้กินเหล้า10 เป๊ก ถ้าเธอตรงสเปคให้กินเหล้าอะไรวะ
เอาใหม่ไหม เอาใหม่ไหม
ไม่แต่ใน TikTok น้องเขาก็พูด อะไรนะ
น้องมันพูดอย่างนี้แหละอกหักให้กินเหล้า10 เป๊กเอ้ยอะไรนะ
อกหักให้กินเหล้า10 เป๊ก อกเล็กให้เธอกินสเปค10เหล้า
มันจะมีคลิปแรกของน้อง อกหักให้กินเหล้า10 เป๊ก อกเล็กให้กินเหล้า10 เป๊กเนี่ยเขามันเนี่ยแหละมันบอกไปนะไอ้บอก
อะไรนะ อะไรนะ เมื่อกี้ผมว่า ดีนะนมใหญ่ด้วยเหรอ
ใครพูดเมื่อกี้ มาเช็คสิ ใหญ่จริงหรือเปล่า ฮะ ถ้าใหญ่ใหญ่จริงหรือเปล่าคนอื่นเขาไม่เชื่อขึ้นมาบนเวทีเปิดให้พี่เขาดูสิ ฮะ อ้าว เหลืองก็ยอมยังวะ ลูกแม่นี่ว่าเคยยานไปอยู่แล้ว เรื่องชังไล่คอยบอก ฮะ อะไรนะ
ถ้าพี่เปิดน้องเปิดหรือเปล่า
อ๋อแต่พี่เปิดน้องเปิดหรือเปล่าเปิดอะไร เปิดอะไร อย่ารอแหละ
อย่าเลย
อย่ารอแหละเด้อ เคยฟังไหมเคยฟังไหมดันละมาดันดอนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน ดันละมาดันดอนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน ดันละมาดันเปียว ดันละมาดันเปียวถึงน้องปวดเยี่ยวพี่ก็จะดัน จริงๆมันต้องต่อชาละวันของที่แต่กลัวพี่ลิขสิทธิ์ แสดงว่าร้องได้หมดแสดงว่าต้องเป็นยุคพี่เราเราเนี่ยเป็นยุคถือว่าเราอายุเยอะนะเป็นพี่เราอีก
เมื่อกี้นุกธนดลร้องไปๆก็ไม่รู้เรื่องนะครับวันนี้
อะ มันเป็นของเด็กเด็กเด็กเถื่อนเอาไงน่ะเอาบอกว่าอายเป็นคนจังไรครับ
วันนี้ นำหนึ่งผลงาน